แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นว่าไอ้คนที่ชื่อเบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยมันทำเกินหน้าเกินตากูมันเลยดูเป็นทำลายกูจะบ้าตาย ไอ้คนทำแม่งก็ทำตายห่าเลยไอ้คนจับผิดไอ้คนแม่งอิจฉาก็อิจฉากันตายเหมือนกัน สังคมมันจะอยู่ยังไงล่ะอย่างนี้มันก็อยู่ไม่ได้นะมึง เคยบอกตัวเองเคยรู้ตัวเองเคยส่องกันหรือเปล่าว่าวันเนี้ยคนมันหมดศรัทธาในตัวของพระแต่มันไม่ได้หมดศรัทธาในพุทธศาสนา ธรรมะมันยังศรัทธาอยู่แต่มันแค่ไม่ได้ศรัทธาพระ แค่นั้นแหละ ง่ายตายพี่โต้หวัดดีจ้ะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆพี่ศักดิ์หวัดดี ฉะนั้น มันต้องดึงความศรัทธากลับมานะ ไม่งั้นคนไม่ก็ไปร้องสายไหมต้องรอดเพราะว่าแม่งกูไปโรงพักแล้วไม่รอดไง กูต้องพึ่งสื่อไงโหนกระแสไงเปิดปากกับภาคภูมิไงเคลียร์ชัดๆอย่างเงี้ย มันต้องพึ่งเพราะอะไรเพราะสอนอมันพึ่งไม่ได้ตำรวจมันพึ่งไม่ได้ ไปวัดก็ฟังพระพูดธรรมะก็ไม่รู้เรื่อง พูดบาลงบาลีมันจะไปบาลีหาอะไรแต่ละคน มันบาลีไม่ไหวหรอกมันก็นั่งฟังงงๆนั่งฟังไปมองนาฬิกาไปเมื่อไหร่ฉันเพลกูได้ใช้จังหวะนี้กลับบ้าน มึงฉันเพลปุ๊บกูกลับบ้านปั๊บเงี้ย มันเป็นแบบนี้ วันวันหนึ่งมหรสพไม่มีอะไรมาก ญาติโยมอย่าลืมแล้วกันนะเดี๋ยววันปีใหม่นี้ทางวัดเราจะถวายพระป่าสามัคคีถวายพระป่าสามัคคีเฮียอะไรเมื่อเดือนที่แล้วมึงเพิ่งกฐินไป จะเอาเงินไปทำอะไรกันเยอะแยะ กฐินยังไม่ทันจางเลยนี่จะมาพระป่ากันอีกแล้ว มึงต้องเข้าใจก่อน ไม่ได้ว่าเขาอ่ะไม่อยาก จะไม่ศึกษาธรรมะไอ้ห่ามันอยากศึกษากันหมดแหละ แต่มันหาคนเนี่ยถ่ายทอดให้ง่ายๆไม่ได้เฉย แทนที่จะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ใช้จังหวะที่คนมันกำลังอยากจะได้รับธรรมะอยากจะได้เอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันกลับมานั่งจับผิดจับมานั่งด่ากันกูก็งงชิบเผงเลย พระอาจารย์อุเทนเนี่ยอยู่ชนะสงครามไม่ใช่หลวงพ่ออุเทนที่วัดท่าไม้นะคนละคนกันนะ อ๋อจะเอาเงินไปเปย์สาวนะพอสึกไปแล้วก็เงียบไปไงแต่เงินที่เปย์สาว2 ล้านนี่มันเงินวัดหรือเปล่ากูยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ตื่นธรรมถ้าไม่มีหนังสือจะตื่นธรรมได้ไง กูก็งงเหมือนกัน ก็ถึงบอกไงเดี๋ยวนี้คนมันพึ่งสื่อหมดแล้วเพราะอะไรอ่ะ พอมันพึ่งสื่อแล้วมันก็แบบสามารถที่ จะได้แบบ เรื่องของคดีมันคือจะไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเนี่ยมันต้องเข้าใจนะ น่าจะคุยกับท่านธีระได้ดี นะเป็น ไม่เราพูดตามหลักของความเป็นจริง ศาสนาพุทธอ่ะมันยังคงอยู่เหมือนเดิมแหละ คนน่ะยังไม่หมดศรัทธาแต่เขาหมดศรัทธากับตัวคนที่ถ่ายทอด นะ และ เอาพูดตรงนะผมเองก็เป็นคนชอบพูดกูมึงนะแต่ผมก็ไม่เห็นมีใครเกลียดผมเช่นเดียวกัน เวลาที่อาจารย์เบียร์พูดกูมึงเนี่ยไอ้คำว่ากูมึงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำสบถที่แบบดูหยาบคายนะเว้ย เวลาอาจารย์เบียร์พูดกูมึงหรือสอนธรรม ผมจะรู้สึกว่าแม่งดูเหมือนใกล้ชิดดีว่ะ กูไม่ได้ดูเหมือนเขาเป็นอาจารย์กูดูเหมือนว่าเขาเป็นพี่กูเว้ยไอ้ดูเป็นน้องกูเว้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เหมือนคนมานั่งคุยเรื่องธรรมกันน่ะ การที่คุณจะคุยเรื่องธรรมะแล้วทำให้คนที่นั่งฟังคุณเป็นร้อยๆคนเข้าใจพร้อมกันนี่แม่งยากมากนะมึง ดาวสวัสดีค่ะ นะพี่กนกชนสวัสดีค่ะจริงๆนะพี่ยากมากนะครับไม่ได้ง่ายๆนะ กูมึงมันชัดเจนดี นะหลวงพ่อคูณท่านก็กูคือไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครเราแค่ฟังอาจารย์เบียร์พูดคำว่ากูมึงพี่รู้สึกถึงคำว่าหยาบคายป่ะ คนที่ฟังอาจารย์เบียร์ พี่ว่าอาจารย์พูดกูมึงหยาบคายไหม ผมยังไม่รู้สึกเลยนะ เดี๋ยวพอกูพูดแบบนี้กูโดนอีก เดี๋ยวกูโดนอีก หาว่าแหม มึงก็ปกป้องหน้าดูเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกูก็โดนประจำแต่ก็ไม่ได้เครียดนะ โดนด่าโดนอะไรกูเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายคือกูไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้วไง มึงด่ากูมากูก็เฉยๆแต่กูแค่รู้สึกว่า คนเนี้ยเป็นคนที่กูน่าจะส่งเสริมกูน่าจะทำอะไรให้แกรู้สึกว่าแกมีเวลามานั่งสอนอีก นานๆน่ะ เวลาผมเจออาจารย์เบียร์ผมชอบพูดเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพนะเว้ย เพราะอะไรเนี่ยนี่เดินทางไปไหนอีกแล้วเนี่ยไปสระบุรีอีกแล้วมั้ง เมื่อกี้ดูไลฟ์อยู่ ไปสระบุรีอีกแล้ว ถามว่าวันๆนอนกี่ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่านอนกี่ชั่วโมง แล้วกินข้าวมื้อเดียว คือไม่ได้ห่วงเรื่องอื่นเลยห่วงเรื่องสุขภาพแกเนี่ยเดี๋ยววันที่10เนี่ยก็ส่งน้ำที่เนี่ยสั่งเนี่ยน้ำที่ประทานมาให้แกอีก2 ขวดกูจะส่งจนให้แกกินอ่ะ แต่แกก็กินนะได้ข่าว เพราะอะไร ถ้าวันเนี้ย แกไม่พูดกับผมว่าแกมีเวลาสอนได้แค่ปีเดียวนะ ผมจะไม่อะไรเลย และแกก็รู้ว่าเดี๋ยวพอครบ1 ปีแกจะไปบวช และแกจะมาสอนแบบนี้ไม่ได้อีก5 ปีคำถามคือผมไม่แปลกใจเลย ไม่ว่าแกจะอยู่ตรงไหนไม่ว่าแกจะอยู่บนรถตู้อยู่อะไรก็แล้วแต่แกจะไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามธรรมกับบรรดาลูกศิษย์แกคนที่ติดตามแกเพราะเวลาแกเหลือน้อย แกได้เป็นฆราวาสอยู่ได้ไม่ถึงปีแล้วเดี๋ยวประมาณตุลาเนี่ยถ้าไม่จำไม่ผิดนะตุลาหรือพฤศจิกายนเนี่ยแกก็จะบวชแล้วนะ เข้าใจป่ะแต่พอแกมองภาพถึงความเป็นจริงในการสอนมันเสือกไปสะดุดขาบางคนไง สะดุดขาบางธุรกิจไงมันก็เลยมีปัญหา ศรัทธาใครก็ศรัทธาได้ฮะศรัทธาแล้วเสียคือผมว่าความศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเสียตังค์ไม่เสียตังค์นะเว้ยพี่จ๋า มันอยู่ที่เราอะ บางคนเนี่ยไม่ได้มีจริตในการที่อยากจะช่วยหรอกนะ แต่พอฟังไปแล้วว่ะมันดีเว้ย อ่ะช่วยกันไม่ช่วยด้วยเงินก็ช่วยด้วยแรงไม่ช่วยด้วยแรงก็ช่วยด้วยกำลังใจ ทำได้หมดแหละถ้าจะทำบุญนะ ทำบุญไม่ใช่การที่มึงเอาเงินไปหย่อนแล้วมึงก็จะได้บุญไม่ใช่นะ คิดดีทำดียังได้บุญเลย อาจารย์เดียบอกว่ามีเด็กอิสลาม เดินเข้ามาในบ้านแล้วเอากระโถน ตั้งบนหัวตัวเองแล้วถ่ายรูป <laughs> เด็กมันก็น่ารักนะพี่ตุ๊กสวัสดีครับ มันทำได้หมดแหละพวกเราอายุก็เลข5อย่าใช้คำว่าพวกเราอีเจ๊กระดกชนอย่าใช้คำว่าพวกเรา นะ <laughs> อย่าใช้ว่าพวกเรามันมีบางคนที่ยังไม่ถึง50นะอย่างผมเนี่ย48นะเจ๊อย่าใช้ว่าพวกเรานะห้ามนะ คนกินข้าวครับจบนะ จริงๆ แหมใช้คำว่าพวกเราแต่ละคนไม่สะดุ้งเลยใครพวกแกฉันว่า60แล้วอีบ้าอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเลยพวกเราไปอีก <laughs> ผม48ผมก็48แล้วเกือบปีมาลง <coughs> คือจะบอกว่า ระบบความคิดกับประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งชีวิตอ่ะ ผมมาวิเคราะห์ได้ ว่าอันไหนควรเสพหรืออันไหนไม่ควรเสพผมคิดแบบนี้นะ แต่เวลาเสพพวกเนี้ยผมก็ไม่ได้ไปซับซ้อนหรือจะอะไรเฉยๆเพราะว่า เวลาผมฟัง จากอาจารย์เบียร์มันดีอย่างคือ มันยิงเข้ามาตรง มันยิงเข้ามาตรงพอยิงเข้ามาตรงเสร็จผมก็ไม่ได้ต้องกลั่นกรองอะไรมากเท่านั้นแหละ ผมไม่ได้รู้ถึงแบบ สิ่งที่อาจารย์เบียร์เนี่ยมันอยู่ในพระไตรปิฎกข้อไหนหน้าไหนวันอะไรบรรทัดไหนผมไม่รู้เรื่องหรอก ผมฟังแล้วเข้าใจพอฟังเข้าใจแล้วมัน โอเคก็มาใช้อันไหนไม่โอเคก็วางไว้นะวันนี้พวกเราจะรวยกันใช่ไหมใช่ นะ คือเอาที่มันสนุกอ่ะคนเราอ่ะเวลาจะทำอะไรมันต้องทำที่มันสนุกนะมึงไม่ใช่แบบฟังไปแล้วก็ ฟังแล้วก็ ถามจริงๆเลยอะ อยู่ก็เกือบ500คนอ่ะฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์นะ ถามจริงๆเลย ไอ้ที่ฟังธรรมะกันอยู่เนี่ย นะไม่ว่าจะจากทางไหนก็แล้วแต่นะ พี่ตั้งใจฟังเพื่อพี่จะบรรลุเลยใช่ไหม จะฟังกันให้บรรลุเลยใช่ไหม คือแบบเอา ฟังจบปุ๊บไอ้เหี้ยขาแม่งลอยได้เดินขึ้นท้องฟ้าไปอย่างเงี้ยเหรอ มึงกะจะเป็นแบบโอ้โหบรรลุธรรมกันเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก คุณจะฟังธรรมะคุณจะนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่แม่งอยู่ที่จุดเริ่มต้นในการ ฝึกฝน งั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมตอนที่แพรรี่เป็นพระมหาสมปองเป็นพระถึงสนุกสนานเพราะคนฟังมันรู้สึกว่ามันมีส่วนร่วมกับอารมณ์ของผู้บรรยาย เข้าใจป่ะ พอคนเราเนี่ยมันมีส่วนร่วมนะในอารมณ์ของผู้บรรยายทุกอย่างแม่งก็จะสนุกในบรรยากาศไปเองโดยอัตโนมัติ นี่แหละโคตรง่ายเลย ฟังคือฟังอ่ะผมเคยพูดไปแล้วว่าอาจารย์เบียร์ สอน หูเราฟังสมองเราเก็บมือกับร่างกายเราปฏิบัติก็พูดไปแล้วไง เคยพูดเรื่องนี้แล้วไง เข้าใจป่ะ อาจารย์เบียร์พูดให้ตายห่าหูมึงแม่งรับได้สมองมึงสั่งการได้แต่มือไม้กับร่างกายมึงไม่ปฏิบัติไม่มีประโยชน์ เข้าใจป่ะ นะฟังเพื่อให้รู้ตระหนักในสิ่งที่ดีกับชั่วใช่แค่นั้นเอง นะสวัสดีค่ะอาบน้ำเพิ่งเสร็จจ้าจ้าจ้าเจ๊จ๋าเข้าใจป่ะไม่ต้องแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเยอะแยะ ผมว่านะ แต่ละวัดเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดจะสอนธรรมเนี่ยใช้จังหวะเนี้ย ที่คนกำลัง ตื่น ทุกคนกำลังแบบอยากจะฟังธรรมะออกมาปฏิบัติ พร้อมๆกันช่วยๆกันน่าจะดีกว่านะ ดีกว่ามานั่งจับผงจับผิดนะคือณวันนี้ เวลาที่ท่านเนี่ยออกมาพูดหรือท่านออกมาใช้สื่อ โซเชียลเนี่ย ผมจะรู้สึกทันทีนะว่า มันไม่เหมาะไม่ควรอ่ะ แล้วยิ่งมา ตำหนิติเตียนฆราวาส ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ ในศีลใน227ข้อผมว่า ต้องมีบางข้อที่ ผมไม่รู้ทั้งหมดแล้วนะแต่ว่ามันต้องมีบางข้อที่เขาไม่ให้พระมายุ่งเรื่องพวกนี้นะกูว่านะแต่ผมไม่รู้เรื่องจริงนะว่าอย่าว่านะ พระดี ก็ทำให้ สึกพระเลวก็เก็บไว้ในพระพุทธศาสนา <laughs> มันกลับตาลปัตรใช่ไหมคุณครูณัฐศิลป์สวัสดีค่ะมันกลับตาลปัตรใช่ไหมมันกลายเป็นว่าแม่ง <laughs> ไอ้พระดีก็สึกโดนสึกออกไปไอ้พระเลวก็สึกอยู่นาน <laughs> ฮาโลวีนครับฮาโลวีนสวัสดีครับนะ อาจารย์ทะลุเรือพระมหาอุเทน ไม่ใช่ใช่ไหมมาติดเตียนท่านก็คง มา ตอนท่านโพสต์อะนะอย่าไปว่าเลยไม่ผมก็ไม่ได้อยากจะอะไรมาก นะ อาจารย์เบียร์กลัว มาทำให้คนกลัวการทำความเลวอ๋อ นะ คือหลักในการที่อาจารย์เบียร์ออกมาบรรยายผมใช้คำว่าบรรยายนะ อาจารย์จะบรรยายใน หลักธรรมะที่ เอามา ผูก กับชีวิตประจำวัน พอฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออว่ะ เออจริงว่ะ <laughs> เออว่ะผมจะมีคำว่าเออว่ะเออว่ะเออว่ะกับแกเยอะมากอะนะก็เลยรู้สึกว่าเออค่อนข้างที่จะโอเคหมอดูรุ่นใหญ่อยากดังกระทบไหล่ สังคมมันเป็นแบบนี้นะ สังคมมันเป็นแบบนี้มันคิดได้ในทุกๆมุมนะ ผมเห็นแต่ละคนก็ ไปให้กำลังใจนู่นนี่นั่นก็ผมก็เฉยๆนะ มีพระองค์หนึ่งเขาอยู่ชลบุรีไลฟ์สดพาดพิงอาจารย์เบียร์ทุกวัน นะ เอาแค่ ไลฟ์สด แล้วด่าฆราวาสกูว่าก็ไม่ใช่พระแล้วมั้ง นะ คืออย่างเงี้ยเป็นผมไม่ฟังนะ เสียเน็ต ผมไม่ฟังหรอก นะ คือพอเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยเฉยๆไม่ได้อยากยุ่งไม่ได้อยากฟังเพราะว่า คือ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเวลาพระด่าผมแล้วผมแม่งด่าพระไม่ได้อะ ล่าสุดกูก็ด่านะ ล่าสุดกูก็ด่านะกูก็ไม่ได้สนนะ เข้าใจปะ จริงๆกูไม่ได้สนนะคือผมมีแนวความคิดชั่วๆในหัวสมองตลอดเวลาว่าพระไม่ใช่พ่อ นะถ้าพ่อกูอะกูยังเกรงกลัวหน่อยว่าเฮียเขาเป็นพ่อกูนะมึง เนี่ยพระในบ้านโอเคแต่ถ้าเป็นพระแบบ ซึ่งไม่ได้เป็นญาติอะไรกับผมเนี่ยกูก็ไม่ได้สนนะ ก็พระไม่ใช่พ่อนี่ชิบหายกูจะมาปล่อยให้มึงด่ากูจะมีเฮียเลย กูไม่ตบให้กระบุญไล่ชิบหาย คิดแบบนี้นะเป็นคนคิดแบบเร็วๆนะ คือ ผมว่าการครอง นะครองพระเหลืองเนี่ยมันน่าจะอยู่ในบริบทของ ความสงบ นะบริบทของการปฏิบัติผมว่าแบบเนี้ย ผมรู้สึกนะ เข้าใจที่ผมพูดใช่ป่ะ คือมันต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นตัวอย่างและแนวทางให้กับญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมศรัทธานะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเหมารวมพระทุกองค์ผมไม่ได้เหมารวมนะแต่ผมว่านะในการที่คุณมานั่งไลฟ์สดและด่าฆราวาสนู่นนี่นั่น ไม่ใช่เรื่องป่าวะ อ๋อพี่จุ๊บเขาไปด่าเลยเหรอ <laughs> นะ คือไม่ได้ให้ค่าไม่ได้รู้สึกเลยแล้วก็ไม่ไหว้ด้วย ไม่ไหว้ ไม่ไหว้ไม่ไหว้ไม่ไหว้ อย่างเนี้ยที่วัดเนี่ยก็ไม่ไหว้ก็เดินผ่านไม่ไหว้ นะ เคยทะเลาะกับทางเจ้าอาวาสเขา นะเรื่องให้อาหารหมา ให้กระดูกทอดนะฮะพอดี ท่านมาด่าก็เลยด่าท่านกลับ <laughs> นะ พระสันติจะฟ้องอาจารย์เบียร์ตั้ง40เรื่องนะ ผมเม้นไปมีพระรูปหนึ่งเม้นกลับมาว่านรกนะแต่ผมตอบ เคยไปนรกมายังถ้ายังไม่ต้องถามผม คือเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์เนี่ยนะแล้วถ้าเกิดใครมาด่าว่าตกนรกนะ ขึ้นสวรรค์เนี่ยเปล่าเปลี่ยวเลยนะเหงาเลยนะครูบอกให้ นะ คือมันมีสองอย่างอ่ะขึ้นสวรรค์แบบเหงาเหงากับลงนรกแบบลื่นเริงอ่ะ แม่งก็จะมีคนลงนรกกับพวกเราเยอะแยะไปหมดเลย นะอย่างผมด่าไอ้พระปีนเสาเนี่ยใครบอกว่าไอ้เดียมึงไม่ด่าพระไอ้เหี้ยเขาครองผ้าเหลืองมึงตกนรกนะมึงไม่เป็นไรเพื่อนกูเยอะ ลงไปเดี๋ยวกูเจอเพื่อนกูทั้งนั้น FC กูเต็มไปหมดอะนะ แต่ถ้ากูต้องมานั่งชื่นชมไอ้พระแบบนี้และกูได้ขึ้นสวรรค์ไม่เอาอะเหงา เหงาไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนแน่ๆไม่มีเพื่อนชัวร์ นะ มีประสบการณ์ทางโลกและปฏิบัติจึงสอนได้มากกว่าพระคือจริงๆอ่ะผมว่านะ เอาความเข้าใจอ่ะผมเชื่อว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแกเอาความเข้าใจในบริบทของพระไตรปิฎกมาสอน แกไม่ได้อ่านแบบทุกตัวอักษร เข้าใจป่ะ คือ เขาไม่ได้อ่านเพราะเขาเอามาท่องให้พวกเราฟัง เขาอ่านจากหนึ่งประโยคมาขยายให้เราฟังแบบง่ายๆนี่แหละเขาเรียกว่าการนำพระไตรปิฎกมาสอน อ่านจากความเข้าใจไม่ได้อ่านเป็นตัวอักษรท่องจำมาสอนคนละเรื่อง เวลาเดียเล่นละครปะหนอมมาดิครับเวลาเล่นละครเนี่ยบทเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง นะ guideline ก็คือมันจะเป็นบทที่ตั้งแต่ เริ่มเรื่องจนถึงตอนจบจะมีไม่กี่แผ่นเพื่อจะให้รู้ว่าละครเรื่องนี้มันเป็นแนวไหน เล่มต่อไปคือบทตอน1ตอน2ตอน3บทไหนที่มีผมอ่าน ทั้งตอนนะ ไม่ได้อ่านเฉพาะตัวผมว่าผมต้องพูดอะไรพระเอกพูดอะไรนางเอกพูดอะไรพ่อพระเอกนู่นนี่นั่นเขาพูดอะไรบรรยากาศตอนนั้นเป็นอะไรผมอ่านทั้งหมดนะเว้ย แล้วพอถึงตอนผมเนี่ยผมก็จะอินพไว้ของผมเลยเพราะผมอ่านจากความเข้าใจอ่ะ พระเอกพูดมานู่นนี่นั่นผมก็ใส่ไปปั๊บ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 ฉะนั้นคือต่อให้ dialogue เนี่ยมันยาวขนาดไหนผมไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเราอ่านแล้วเราเข้าใจแบบไหนตัวละครที่เราเล่น character เป็นแบบไหน นี่คือสิ่งที่ผมเป็น ก็เลยเชื่อว่า อาจารย์เบียร์น่าจะอ่าน แล้วก็เอาความเข้าใจมาถ่ายทอด ทีนี้ ก็ต้องบอกว่าการถ่ายทอดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสการถ่ายทอดเรื่องธรรมแต่ละคนจะมี character แต่ละคนจะมีลีลาไม่เหมือนกันนะ เข้าใจที่เดียพูดใช่ไหม คนเราอะหายใจคนละรูเลย ปากกินก็คนละปากมันจะไปเหมือนกันทั้งหมด 100% เป็นไปไม่ได้หรอกเชื่อผม ฉะนั้นคือการสอนธรรมหรือจะอะไรมันดีหมดแล้วแต่จริตของผู้ฟังจะฟังใครเว้ย ผมฟังคนนี้ผมชอบผมก็ฟัง เราต้องบอกก่อนนะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะเว้ย ที่ อะไรวะเนี่ยตกใจนึกว่าพี่ต่อสปุกนิกเขาตายไปแล้วแหมอีเจ๊ มาตกใจกูไม่เหมือนไอพี่ ไม่เหมือนเลยไก่ต่อนี่ไม่เหมือนเลยพระสันติหาแสงเกาะอาจารย์เมียก็นั่นแหละมันมีสองแสงอะนะถ้าเล่นละครแบบคุณเดีย มันต้องเป็นเลียวธรรมชาติมากกว่าการแสดงคือ การแสดงละครนะพี่ มันไม่ได้อยู่ว่าพี่อะจำบทเก่งหรือจำบทไม่เก่งมันอยู่ที่พี่อะจะตีโจทย์แตกหรือตีโจทย์ไม่แตกว่าพี่อะ character เป็นแบบไหน ในเรื่องพี่อะเป็นคนแบบไหน นะนั่นแหละถ้าเกิดจับทางเรื่องของ character ตัวเองได้นะ เล่นได้ทุกเรื่องแหละพี่ ฉะนั้นคือมันต้องทำความเข้าใจในตัวของบท ทำความเข้าใจในตัวของละครเรื่องนั้นนะถ้าตกนรกจะอยู่โซนไหนกระทะทองแดงต้นงิ้วจะได้ตามไปเจอถูก ต้นงิ้วคงไม่มีอ่ะคงไม่มีให้งิ้วอ่ะนะพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะนะ เหมือนต่อเลยเหมือนจริงเหรอวะบ้า ต่อมันหน้ามันนั่นกว่านี้ พี่กาแฟกับแม่อ้อย <laughs> สวัสดีค่ะนะขนาด นักเรียนบางคนที่ครูสอนยากแต่พอเพื่อนสอนเข้าใจง่ายกว่าครู นะก็จริงนะ สมัยก่อนติวหนังสือกันเนี่ย ตอนเรียน ไม่สนใจแต่พอเพื่อนมาติวให้เข้าใจอ่ะ แล้วตอนนั้นเรียนอะไรวะ เรียนวิศวะคอมด้วย แม่ง ถามเฮ้ย มึงวนลูปยังไงวะเฮ้ยมึงต้องเขียนไอตัวเบสิกนี่แบบไหนวะ แต่ตอนที่เรียนกับครูเรียนไม่รู้เรื่องไม่ได้ตั้งใจเรียน แต่พอเพื่อนมันติวให้อ๋อเป็นแบบนี้เว้ยเออเว้ยเออ จริงๆขอหัวใจให้แล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่ยุ้ยนะ ก็ถึงบอกมันเป็นเรื่องที่ดี นะแต่ก็ไม่ต้องไปติฉินนินทาแบบไปต่อยอดด่าเขาชาวบ้านเขาเยอะครูสอนไม่เข้าใจแต่แฟนพูดนิดเดียวโอเคโคตรง่ายแฟนนะจริงเหรอวะพี่อรนแมน นะ คำถามคนพวกเนี้ย นี่ขนาดคลองผ้าเหลืองยังด่าฉ่ำขนาดนี้ ถ้าสึกออกมาแม่ง <laughs> กลายเป็นคนไม่มีคุณภาพเลยนะกูว่าไอ้ห่า ขนาดหาแดกฟรีนะยังปากดีขนาดนี้ไอชิบหาย <laughs> กูละโคตรเบื่อเลย คิดยังไงกับพระที่ออกมาด่า ไม่ได้คิดยังไง ไม่ได้คิดยังไง นะ คือ พระก็คือคนนะเอาง่ายๆนะแต่ผมก็เป็นคนเหมือนกันนะด่ามากูด่ากลับนะ เพราะกูบอกแล้วกับพระไม่ใช่พ่อกูนะ ฉะนั้นคือ มึงด่ามากูก็ด่ากลับอะนะไม่ได้สนใจหรอกนะ เอาว่าแค่ทำตัวไม่สำรวมมานั่งด่าฆราวาสนี่แม่งกูว่าไม่ใช่แล้ว กูเป็นคนแม่งอยู่แถวจังหวัดชลบุรีกูไม่ให้แดกนะ เดินมาบิณฑบาตกูไม่ให้กินนะ ไม่ให้กินอ่ะเปลืองข้าว เปลืองข้าวเพราะแดกแล้วปากดีแบบนี้อย่าไปแดก ไปหาแดกเองนู่นไปซื้อของเซเว่นสั่งเข้าไป นั่นแหละก็หาเงินประกันในศาลแล้วกันนะ ฟ้อง1 ล้านน่ะ คือผมไม่ได้สนใจเขาจริงๆนะให้ตายหาเลยเพราะว่า คือ เราต้องมานั่งฟัง คนที่ด่าคนเนี่ยมันเสียเวลาว่ะ มันเสียเวลาผมไม่เอาอ่ะ เขามีแรงด่าก็ด่าไป ปาราชิกไหม คือในศีล227ข้อผมว่า ไม่มีข้อไหนอะนะให้พระภิกษุสงฆ์สามารถด่า ไม่ว่าจะเป็นการด่าพระด้วยกันเองหรือจะเป็นการด่าฆราวาสผมว่าไม่น่าจะมีนะ จริงๆ เอาเวลาไปทำอื่นเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาเวลาไปไถดู เนื้อคู่ดีกว่า <laughs> จริงๆไถดูเนื้อคู่กูเข้าไปเล่นแอปตั้งนานแล้วนะ แอปหาคู่อ่ะในบ้านฟ้า ดูประจำเลยสเปคเพียบเลย แต่ไม่สามารถกดเข้าไปทักทายเขาได้เพราะอะไรวะสเปคเต็มไปหมดเลยนะแต่กดไปทักทายไม่ได้ <laughs> เมื่อคืนผมไปจัดแล้วนะพี่พรสวัสดีค่ะนะดูไม่ได้เลยอยู่กับเมีย <laughs> บอกหวยดีกว่าคุณเนี่ยบ้าก็บอกไปแล้วไงทักมาบ้านเขียวได้ป่ะ ทักมาบ้านเขียวได้ป่ะมีบ้านเขียวเดียวไหม มีบ้านเขียวผมไหม ใครมีบ้างส่งมาเดี๋ยวผมเขียนให้แล้วส่งดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดผมให้ดูอีกทีนะผมบอกเลยปิวแน่ๆ ร้านอาหารเปิดแล้วเปิดจ้าเปิดจ้า เนี่ยทักมาบ้านเขียวเดี๋ยวให้ใครเขียนมาสวัสดีค่ะ อยู่เชียงรายอากาศหนาวมากให้7ตัวเดียวนะเวลาชมบุรีโพสต์คลิปไม่เปิดคอมเมนต์เอาเปิดได้ยังไงเลยพี่จุ๊บเอาเปิดก็ชิปมาเดี๋ยว <laughs> แม่งเดี๋ยวคอมเมนต์ก็แม่งก็แบบแลนสไลด์สินะไอ้พวกนี้แม่งขี้กลัวไอ้กระจอก นะ มึงกล้าลงคลิปมึงก็ต้องเปิดคอมเมนต์เนี่ยฮะ นะรุ่นพี่ยุ้ยอายุ62เล่นหาคู่เจอคนอังกฤษคบกันทุกวันนี้นี่ก็หาคู่อยู่แต่มันไม่ได้เป็นคนต่างชาตินะเป็นคนเนี่ย นะ เชื่อมกล้วยถึงไหนแล้วพี่เดียนะอากาศเย็นไหมเย็นจ้ะเขาเข้าสู่กระบวนการแล้วนะมีใครพิมพ์ให้ทีเดี๋ยวพิมพ์บ้านเขียวทีได้ไหมเดี๋ยวผมจะแขวนนะ ผม ไปถ้า นะเมื่อคืน <laughs> นะ ให้ส่งมาบ้านเขียวเดี๋ยวจะส่งกระดาษให้นะ มันมีเลขของ เลขธูปพระพิฆเนศเมื่อกี้ด้วยสวยด้วย นะแต่ให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวมันจะไม่ดีไงเดี๋ยวมันจะปลิวไงเนี่ย เข้ามาทักที่บ้านเขียว d.love168 แล้วพิมพ์คำว่าโอ้โหอยากได้เลขค่ะ <laughs> ก็พือแล้วค่ะอยากได้เลข <laughs> โอเคนะแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปเป็นกระดาษเป็นรูปให้นะเพราะมันต้องมีรูปอัปเดตเพราะเมื่อกี้มันมีเลขธูปพระพิฆเนศจุดเมื่อเช้านี้โอเคนะ d.love แล้วก็168ติดกันเลยนะ บอกอยากได้เลขมากเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวเขาจะหานะ พูด แบบใน ไม่ได้เอาในเดี๋ยวต้องไปคิดกัน นี่เลขมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมนะแต่ให้ดูชัดๆไม่ได้เดี๋ยว ปลิวนะ ไม่ขอ2-3ตัวขอ6ตัวเลยโห6ตัว <laughs> ถ้า6ตัวนี่กูต้องเป็นแบบ ลอยมาจุตินะฮะเป็นพญานาค ไอเตยทำอะไรวะเนี่ยน้ำซุปเหรอ
สามชั้นอ่ะ
อ๋อ3ชั้น นะเนี่ยร้านเปิดแล้วเนี่ย นะ เนี่ยเปิดแล้ว เดี๋ยวต้องเลื่อนนี่หน่อย อากาศดีมากเดี๋ยวเขาตัดต้นไม้ออกหมดเลยโอ้โหโล่ง ลมแรงมาก เช้าเมื่อเช้า ที่ร้านเนี่ยขายดีไอ้3ชั้นทอดกระเทียมไอ้แบบว่า 3 ชั้น
นี่สามชั้นทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาเลยเนี่ยนะ
กับสามชั้นคั่วพริกเกลือ
ขายดีมาก
แล้วก็ปีกไก่